จร องค์ใดประสบด้วย พระกรุณาดังสาธร เต่าหมู่ประชากร มาระองค์ทันดาน ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และที่สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจ พิทาจัก สุจรัตวิมลใส